สวัสดีทุกคน เราชื่อจีจี้หม่าวนะ เรามาอยู่ที่บ้านเนี้ย นี่อันนี้เป็นภาพแรกที่เรามาอยู่ที่นี่เป็นวันแรกเลยนะทุกคน เรามาอยู่ที่บ้านนี้เกือบ1 ปีแล้วนะ เรามาอยู่ที่นี่ได้เกือบ1 ปีแล้วอะทุกคน ดู นี่ ตอนช่วงที่เรามาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ นะ เราอะตัวเล็กจี๊ดเดียวเอง เพราะว่าเราอะไม่ค่อยกินไง เราอยู่ที่ store และเราอยู่ที่ warehouse มาก่อน เราคอยไล่จับหนูให้กับเจ้านายเก่าเรานะทุกคน เนี่ย แล้วพอเรามาอยู่บ้านนี้นะ เขาเนี่ยไม่ค่อยให้เราออกไปไหน เราก็อยู่แต่ในบ้านใช่ปะเราก็กินแล้วเราก็นอนไง แล้วก็ชอบมาหาว่าเราอ้วนทุกคน ดูสิ เราไม่ได้อ้วนเลย เราก็แค่สร้างความสมดุลให้กับร่างกายของเราก็แค่นั้นเองอะทุกคนว่าปะล่ะ เราไม่ได้อ้วนนะ ดูสิ เวลาที่มามีเราป่วยนะ เนี่ยช่วงเนี้ยมามีเราป่วยใช่ปะเราก็ทำตัวเป็นเด็กดีไง เราก็ไปนอนเป็นเพื่อนมามีและเราก็ไปช่วยนวดขาให้มามีด้วยนะทุกคนดูดิ ดูดิ เราอะไม่ได้นิ่งดูดายนะทุกคน เราอยู่ที่นี่เราช่วยมามีทุกอย่างเลยนะ เราช่วยทำทุกอย่างเลยที่เราพอจะทำได้ เห็นไหมล่ะ ทุกคนดูดิ เราอะลำบากนะ เราง่วงก็ง่วงนะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องนวดขาให้มามีเห็นไหมเพื่อที่จะปลอบใจมามีให้มามีหายไวๆไงทุกคนดูดิ เห็นไหม เราก็อยากออกไปเที่ยวข้างนอกเหมือนกับน้องแมวตัวอื่นเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเราอะโตเป็นหนุ่มแล้ว เราก็อยากที่จะไปเที่ยวข้างนอกบ้าง เราอยากรู้ว่าสาวๆบ้านอื่นน่ะหน้าตาเป็นยังไง สาวๆอะเห็นไหม สาวๆบ้านอื่นหน้าตาเป็นยังไง แล้วดูสิเนี่ยทุกคน พอเราจะออกไปข้างนอกนะ ก็ไม่ให้เราออกไปนะ เนี่ย แล้วก็ให้แต่เราอะอยู่แต่ในบ้าน และไอเด็กคนเนี้ย มันก็ดันป่วยด้วยนะทุกคน ลูกของมามีเราอะคือถ้านับตามอายุนะ เราต้องเป็นพี่ของไอเด็กผู้ชายคนนี้แน่ๆเลยอะเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะทุกคน เพราะว่ามันก็ป่วยเหมือนกันไงทุกคน มันก็อยู่ด้วยกัน เราน่ะเบื่อมันมากเลย เวลาที่มันกอดเรานะทุกคนเราหายใจไม่ออก เวลาที่มันกอดเราอะทุกคนเราก็รู้อยู่ว่าไอ้เด็กคนนี้มันรักเรานะทุกคน แต่ว่ามันกอดเราแน่นมากเลยอะทุกคนดูดิ เนี่ยเราอ่ะพยายามที่จะหาทางออกไปข้างนอกนะทุกคน โดยการที่เราอ่ะชอบไปนั่งมองหน้าต่างนะทุกคนแล้วเราก็มองเรามองออกไปเราก็เห็นนกไงเราก็เห็นคน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงช่วยเสียงกา
สัญจรไปมาบางทีเราก็เห็นแมวข้างบ้านนะทุกคน เราเห็นแมวข้างบ้านมันวิ่งผ่านไปผ่านมาเว้ย มันเหมือนกับว่ามันพอมันวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วมันมองหน้าเราเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมไม่ออกมาข้างนอกวะอะไรเงี้ย มันก็ทำท่าคล้ายๆถามเรานะทุกคน เราก็พยายามที่จะออกไปข้างนอกแต่มันไม่จับเราได้ ตลอดเลยอะดูดิ เราก็แค่อยากจะเปิดประตูออกไปเองเห็นไหมล่ะทุกคน เราแค่เปิดประตูอยากเปิดประตูออกไปเองแล้วคราวนี้เราเปิดประตูไม่ถึงใช่ไหมมามีเขาล็อกประตูไว้เราก็เลยอยากจะกัดเราจะอยากจะกัดมุ้งลวดอะ เห็นไหมล่ะทุกคนเราอยากกัดมุ้งลวดเราอยากออกไปข้างนอก ดูดิเห็นไหมเราเห็นแมลงตัวนึงนะเราเห็นในตัวจิ้งเหลนนะทุกคนเราอยากออกไป เราอยากออกไปเล่นกับจิ้งเหลน เราอยากออกไปเล่นกับจิ้งเหลนจริงๆนะ <laughs> เราอยากออกไปข้างนอกอะทุกคนมามีก็ไม่ยอมออกไม่ยอมให้เราออกไปข้างนอกเลยดูดิทุกคน ทุกคนดูดิมันแฟร์กับเราที่ไหนล่ะทุกคน ทุกคนว่ามันแฟร์กับเราไหมล่ะ เห็นไหมเราอะเราเห็นแมลงเราเห็นสัตว์ต่างๆอยู่ข้างนอกน่ะเราก็อยาก make friend ไงเราก็อยากมีเพื่อนใช่ป่ะเราก็เลยพยายามที่จะออกไปข้างนอกอะทุกคนแต่ว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยน่ะเราไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วทุกคนดูดิเราไม่อยากอยู่เราจะไปแล้ว
จีเราต้องค่อยๆคุยกันนะจีอย่าเพิ่งคิดสั้นจีใจเย็นๆนะมามีแค่เอาน้องมาอยู่ด้วยมามีไม่ทิ้งหนูลูก
จีจีโลกมัน
หนูจะ
จีจี้
ทำร้ายหนูขนาดนั้นเลยเหรอลูก
จีจี้ จีจี้ จีจี้ทุกคนรักลูกลูกทุกคนรักทุกคนยังรักหนูอยู่ลูกเอาคอออกจากห่วงก่อนเอาคอออกจากห่วงก่อนลูก จีจี้ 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 จีจี้ทุกคนรักทุกคนรักจีจี้ลูกทุกคนรักจีเออเออเอาออกเอาออกก่อน
เอ้ยจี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 ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ จีจี้ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันลูกค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
เนาะเออค่อยๆคุยกันอย่าเพิ่งคิดสั้น
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันลูกค่อยๆคุยกัน Tell จีจี tell จีจี calm down tell จีจี
จี
calm down calm down จีจี อย่าอย่าลูกอย่าอย่า
จี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจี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 
อยู่เฉยๆเอ้า
มันไปไม่ได้ไงลูก
โอเค โอเคไม่เอา
หนูเอาออกจากคอก่อน ลูก
จีจี้ ใจเย็นๆลูกเราคุยกันได้ของพวกนี้ลูก
เออ
น้องแค่มาอาศัยอยู่ด้วยน้องไม่มีบ้านเหมือนกันลูก
เออ
ลงมาลงมาลูกลงมาเนี่ยอย่า ลงมาลงมานั่น จีจีอย่าจีจีอย่าจีจีอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเราค่อยๆคุยกันได้นะเรื่องเนี้ย
อย่า เออเราคุยกันได้ อยู่เฉยๆ จีจี
จี
พวกมึงช่วยกูก่อน
นี่แหละที่พวกมึงพูดมากูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยมึงช่วยกูก่อน
เออเอาออกให้กูก่อน เอาออกให้กูก่อน เออ จีจี้สงบยังสงบยังเออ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 
โอ้
เออนั่น
โอ๊ย
ไหม
จีลูกสงสารพุง
เอานั่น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 ต้นไม้มามีพังเอา
ยัง ยังยัง ยังอีกนุชยัง
ยังไม่ช่วยอีกยังไม่ช่วยกูอีก
ยังไม่ช่วยกูอีก
ยังไม่ช่วยกูอีกยัง
โยคะโยคะ fly โยคะ fly
แอสตัน
อ๋อลูกคุณจะทำโยคะ
โยคะ fly
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อที่ดาราเขาชอบอ๋ออ๋ออ๋อแบบนั้นอ๋อ๋
อ อคุณจะได้เพียว
อ๋อแบบนั้นเลยนั่นนั่นอ๋ออ๋ออ๋อ
คุณจะได้เพียวหมามีจะได้เลิกพูดสักทีว่าอ้วน
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
อ๋อ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆ ครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำสาระและสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ บาย